เอ่อสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแต่เพื่อนเข้าไม่ได้นะ เพราะจำได้ว่าแบบคิดว่าน่าจะให้เพื่อนเข้ามาแล้วแต่พอให้เพื่อนชวนมาเพื่อนบอกว่าเข้ามาไม่ได้ ใช่ไหมอ่าให้กดอัน <laughs> อันนี้สร้างไปแล้ว อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ด้วยเออ บางอันจะต้องเสีย Robux นะทุกคนบางอันใช้ไม่ได้ต้องดวลฟรีๆอ่ะอย่างเช่นหอคอย ตัวเนี้ยไม่รู้ตัวอะไรนะใช้ไม่แน่ใจใช้ Robux ไหมอะเลื่อนไปด้านล่างสุดสร้างเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟเวอร์กดไปที่เซิร์ฟเวอร์นะทุกคน กดไปที่เซิร์ฟเวอร์ เอ้าเฮ้ยเสีย Robux อะทุกคนถ้างั้นเป็นอันอื่นนะทุกคนเพราะมันเสีย Robux เอ่อสภาสี brainrot ก็ได้อืม แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเสีย Robux ไหมฟรีทุกคนฟรีให้กดไปที่สร้างเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ พิมพ์อะไรก็ได้ แต่ต้องกดนะ ไม่งั้นมันถ้างั้นมันใช้เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวไม่ได้ นี่โอเค กดไปอ่ะเนี่ยมันกดไปไม่ติดใช่ไหมก็กดตรงนี้เนี่ยเนี่ย กดตรงนี้ ซื้อตอนนี้เลย อะไรแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้อง อืมก็เหรอ นี่นี่ นี่มันก็จะขึ้นตรงนี้นะ อิมอิมเนี่ยที่ที่เราสร้างไว้บางคนก็เป็นอังกฤษนะ แต่มีน้อยคน เข้าร่วม เราก็จะเล่นคนเดียวนะทุกคน นี่เดี๋ยวเล่นชอบใจอยาก ทีปีชอบพาชอบปาทีพีถูกปะ ปืมปะตะปิมตะละเลโลสาลาลาปึมปึมปะตาปิมตะละเลโลสาลาลาแค่นี้แหละทุกคน เรามาสั้นๆเออก่อนจะไปจะมีท่าทางนี้ก่อนนะ ไม่เอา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 อันนี้อันนี้ ท่าทางเต้นเต้นโชว์ลาลีลาอดกาเรนะอดกลาปชิโนบาเลรินาเอเปโซนาเซนุลา มันนี้สีปีปีปาปาลาบารินีลิโลโลลีแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบาย